สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้โรสก็จะพาเพื่อนๆเข้าสวนเก็บผักนะคะ วันนี้จะเป็นคิวของมะเขือยาวค่ะ ตอนนี้ก็โตเริ่มได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็มีแมลงเจาะด้วยก็เลยอยากจะรีบเก็บนะคะ ก่อนที่จะไม่ได้ทานค่ะ แล้วก็ต้องซื้อจากตลาดเอามาผสมรวมกันนะคะ จะได้พอทำตำมะเขือได้ค่ะ อยากจะทานตำมะเขือมานานแล้วค่ะ รอมาตั้งนานละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตำมะเขือยาวกันนะคะ แล้วก็จะมีผักหลายชนิดเลยค่ะ ที่สามารถนำมาทานกับตำมะเขือได้นะคะ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือยาวแล้วก็ผักในสวนกันก่อนนะคะ นะคะ นี่ก็เป็นมะเขือยาวนะคะ ออกสองลูกค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ มีแมลงเจาะนะคะ นี่ค่ะ แมลงเจาะ แต่ว่าก็น่าจะพอมีบางส่วนที่พอจะทานได้อยู่นะคะ ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวต้องเด็ดแล้วเดี๋ยวไปปอกดูค่ะ ก็เก็บเลย นี่ค่ะ มะเขือยาวนะคะ ได้สองลูกค่ะ ใบโหระพาค่ะ ทานกับตำมะเขือค่ะ อร่อยมากๆ เข้ากันมากๆค่ะ เอาใส่ในตำมะเขือนะคะ แล้วเราก็เอาไว้ ทาน จิ้มกับตำมะเขือด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บต้นหอมด้วยนะคะ ต้นหอมก็เอาใส่กับ ตำมะเขืออร่อยค่ะ จะเก็บใบ เฉพาะใบเหมือนเดิมค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ออกเยอะเลย แล้วก็เด็ดทานเฉพาะใบค่ะ ก็ปล่อยเขาเจริญเติบโตไปก็เก็บทานได้เรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บใบสะระแหน่ กับผักไผ่นะคะ เอาไปทานด้วยค่ะ ไปทานกับตำมะเขือค่ะ อร่อยเข้ากันเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห กำลังงามเลยค่ะยอดนี้ หอมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สะระแหน่กับผักไผ่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องใช้ตะไคร้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาเอาต้นนี้บ้างดีกว่า ใช้บริการต้นนั้นเยอะละค่ะ เดี๋ยวเอาต้นนี้บ้าง นี่ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่เราจะนำมาทำตำมะเขือยาวในวันนี้นะคะ เราจะทำเป็นแบบผัดค่ะ ก็คือจะตำมะเขือก่อนนะคะ แล้วก็จะนำมาผัดใส่หมูนะคะ ก็จะมีมะเขือยาวค่ะ มีหมูติดมันนะคะ แล้วก็มีเครื่อง พริกแกงนะคะ มีกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ พริกแห้ง เมล็ดผักชี กะปิต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ แล้วก็ส่วนจานนี้นะคะ ก็จะเป็นผักรวมค่ะ แล้วก็ไข่ต้มนะคะ เอาไว้สำหรับทานคู่กับตำมะเขือยาวแบบผัดใส่หมูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มโดยการเผามะเขือก่อนค่ะ ก็จะมีกระทะน้อยหน่อย ก็จะใช้เวลาหน่อยค่ะ เพราะว่า เผามันจะหอมกว่าค่ะ เพื่อนๆสามารถทำแบบต้มได้นะคะ ก็คือเอามะเขือไปต้มค่ะ แล้วก็เอามาตำมะเขือนะคะ ก็จะเร็วค่ะ แต่ว่ามันจะขาดความหอมนะคะ ปกติค่ะ ที่แม่โรสเคยทำให้ทานนะคะ เขาก็จะเอาไปเผากับเตาถ่านค่ะ ก็จะหอมมากๆเลยค่ะ แต่โรสไม่มีเตาถ่านนะคะ ก็จะ ใช้วิธีการเผาแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ในระหว่างที่เรารอมะเขือสุกนะคะ ก็มาตำเครื่องแกงก่อนเลยค่ะ ก็ตำเครื่องแกงทุกอย่างนะคะ รวมกันค่ะ ก็ค่อนข้างละเอียดนะคะ ไม่หยาบจนเกินไปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ต้องมาคอยกลับมะเขือด้วยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ก็เดี๋ยวรอให้สุกทั่วๆก่อนนะคะ ค่ะ ก็จะมีบางชิ้นนะคะที่ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอามาพักไว้ก่อนแล้วเราจะแกะเปลือกออกนะคะ นี่ก็ได้ละ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลอกเปลือกออกนะคะ ก็โรสก็จะใช้มีดค่ะ แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ เพราะว่ามันร้อนค่ะ ก็จะใช้มีด ลอกออกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะง่ายหน่อยค่ะ ก็ถ้าร้อนเราก็มาจุ่มน้ำหน่อย <laughs> ช่วยได้อยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่งเผามาใหม่ๆก็จะร้อน ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มะเขือเผานะคะ ที่แกะเปลือกออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ บางส่วนค่ะ แล้วก็จะมีที่ยังไม่สุกดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำมะเขือที่เราแกะเปลือกเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะ ก็ จะเอาใส่ในครกตำกับเครื่องแกงเลยนะคะ ค่ะก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ค่ะนี่ค่ะหน้าตาตำมะเขือก็จะประมาณนี้ค่ะ ปกติเขาก็ทานกันแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้โรสจะทำในสไตล์ที่แบบว่าเอาไปผัดใส่หมูนะคะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ ตำมะเขือก็จะเป็นอาหารเหนือค่ะ แต่ว่าบางจังหวัดค่ะเขาไม่ได้ทำแบบผัดใส่หมูกันนะคะ เขาก็จะทานแบบตำตำแล้วก็ทานแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่า แถวที่บ้านโรสค่ะ ก็คือแม่จะทำให้ทานก็คือจะทานได้ทั้งแบบ ตำแบบดิบแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาผัดใส่หมูค่ะ ก็จะอร่อยคนละแบบนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ นิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำหอมแดงนะคะ มาเจียวกับน้ำมันให้หอมก่อนค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่หมูลงไปผัดเลยนะคะ ถ้าไม่มีหมูเพื่อนๆก็ผัดใส่ไข่ได้นะคะ ผัดใส่ไข่ก็อร่อยค่ะ แต่ว่าโรสจะชอบทานแบบผัดใส่หมูค่ะ เดี๋ยวโรสจะปรุง รสชาติตอนนี้หน่อยนะคะ ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ก็โรสก็จะผัดในสไตล์ของตัวเองนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆค่ะแม่เวลาแม่ทำกับข้าวอะค่ะ ไม่ค่อยได้ช่วยแม่ทำค่ะ ก็จะช่วยแบบเด็ดผักหั่นผักอะไรแบบนี้ซะมากกว่าก็ไม่ได้ดูเลยว่าแม่ใส่อะไรบ้าง ปรุงยังไงขั้นตอนเป็นยังไงค่ะ พอโตมาก็นึกเสียดายเหมือนกันค่ะ ที่ว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนรู้ศึกษานะคะ เพราะว่าแม่ทำกับข้าวอร่อยมาก ก็ยังโชคดีที่ยังพอเป็น ใช้วิธีการนึกภาพเอาค่ะ ว่าหน้าตาประมาณนี้ รสชาติประมาณนี้ใส่อะไรบ้างค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชิมหน่อยค่ะ ว่ารสชาติต้องปรุงอะไรเพิ่มหรือเปล่านะคะ อืม อร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว เขาจะมีความหวานของตัวมะเขือเองนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลหรืออะไรนะคะ อืม อร่อยค่ะ หอมมาก ค่ะ แล้วก็ตามกันด้วย ใบโหระพาค่ะ เราจะใส่ไปผัดด้วยเลยนะคะ ก็จะทำให้ตำมะเขือค่ะ ยิ่งหอมค่ะ ค่ะก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้หอมมาก ทาดา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำมะเขือยาวแบบผัดใส่หมูนะคะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ อร่อยมากๆ ทานกับไข่ต้มนะคะ แล้วก็ผักสดค่ะ อร่อยเข้ากันมากๆเลย มื้อนี้จะต้องเจริญอาหารมากๆแน่นอนเลยค่ะ ของโปรดเลยค่ะเมนูนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย